นะครับวันนี้อยู่ในเกม Battle of Whisper นะครับวันนี้เราก็จะมาเล่นกันเหมือนเดิม โอเค อันนี้เขาก็จะเล่าเรื่องราวนะว่ามันปีที่แล้ว เราอยู่ที่ค่ายทหารแห่งหนึ่ง ทำไมมีแค่คนเดียวเองค่ายทหารแห่งนี้ มาสำรวจก่อนนะว่ามีคนหรือเปล่า โอเค ออกสำรวจ เขายังไม่ให้เราไปทำอะไรใช่ไหม หวังว่าเราจะไม่แพ้เหมือนตาที่แล้วนะ คลิปที่แล้วแพ้ แบบราบคาบเลย อ๋อ ตรงนี้มีกองทหารมากับเราด้วย
Follow me. Follow me. Hey, follow me. Follow me. Follow me. Follow me.
จัดแถวหน่อย จัดแถว ไม่ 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 โอ้โห มันจัดแถวได้เลย ได้พูดเสียงเบาๆ แล้วก็เพิ่งตื่นแล้วแหละ เพิ่งตื่น เพิ่งตื่นนะ ได้พูดเสียงเบาๆเลย ปุ๊บ
Let's go. Yes, sir.
ไปไปไป ทหารบุก บุกเลย นะ ฆ่า ฆ่า เออ ฆ่าธง ฆ่าธง เอา เสียงนาฬิกาปลุกอีกแล้ว วัว เออ ตายซะแล้ว เราได้ปืนใหญ่ของฝั่งตรงข้ามกลับมาด้วย ดู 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 เราไปเอาปืนใหญ่ของฝั่งตรงข้ามกลับมากันด้วย ไร้สาระมากเลย ทหาร ไป เจ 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 มันจะมีบั๊กหนึ่งอยู่ที่ระเบิดไม่อั้น แล้วทำไมตอนนี้มันไม่บุกเนี่ย มันยืนอยู่ Fire. โอ้โห เอาลูกใส่ปืนใหญ่ก่อน การไฟ นี่ไงเป็นลูกกระจายที่เราโดนครั้งก่อนไง ยังไม่มีภารกิจให้ บุกโจมตี
Go. Follow me. Follow me. Follow me. Go.
ตามมา พล ทหาร จัดแถวเดินเรียงกันมา นู่น ตรงนู้นแหละ ที่เราต้องไป ไปไปไป ตามมากลุ่มทหารเล็กๆ ไว้นิดของข้า
All right.
โอเค ตามมา อย่าหนี ตามข้ามา ถ้าข้าอยู่หลังบ้านล่ะ มันไม่เดินทะลุบ้าน Union Attack อาซัง ข้างทางเข้าไป
Go.
เรายิงต่อสู้อีกฝั่งหนึ่ง
Go defend the fort. I wouldn't like that.
โอเค
Yes.
เราว่าต้องไปบุกค่ายของอเมริกาใต้ อ้าว มีทหารอเมริกาอันนั้นอยู่ด้วยเหรอ ใช่ มันเหล็ก มันเหล็ก ทำไมมีทหารภาคตะวันออกเฉียง เดี๋ยว เดี๋ยว เจอดาบ โอ้ ตรงนู้นไง ที่เขาว่ากันเยอะ เราจะโชว์แพรวการยิง ก็โยนระเบิด เออ ยิงไม่โดน งั้นเราเขาเอามีดตาปลายปืนชาร์จโจมตี เอือ ยังไม่ทันได้ชาร์จโจมตีเลย อุ๊ย เราชีวิตรอด มาได้อยู่ที่ฐานตรงนี้ เราเดินทัพผ่านบ้านตรงนี้ไป คุ้มค่าจริงๆกับการ โหลด Battle of Pittsburgh มาเล่น หนุกมาก โอ้ โอ้ ทุกคน พูดเป็นเสียงเดียวกัน ว่าตรงนั้นน่ะ มันเรียงเป็น ยิงไอ้นั่นก่อน ยิงไอ้ผู้หมูที่มันยิงเรา เดี๋ยว เดี๋ยว หลบซ้าย ได้มุมดีแล้ว ในการยิง คนตรงนั้นน่ะ เดี๋ยวเอาปืนนี้ก็ได้ เดี๋ยวเอาปืนนี้สอยก็ได้ สายตาดี สายตา โอ้ เอาระเบิดไปยิง ปิ้ว ไม่โดนเลย ต้อง Sharpshooter Rifle อุ้ย มันยิงโดนได้ยังไง โอ๊ย ใครยิง เฮ้ย ทำไมตรงนี้มันเป็นอย่างนี้เนี่ย เฮ้ย เพื่อนเรายิงแล้ว ดี สบายใจขึ้นเยอะ ดูระเบิดปิ้ว โอ้ย มันตกแค่ตรงนี้เอง เอาไว้นั่นออก โอ้ ออกไม่ได้ มัน Winter War ด้วย มันจะแจ๋วอะไรขนาดนั้น ยิงทะลุหญ้ารู้จักเปล่ายิงทะลุหญ้ายิงทะลุหญ้า รักทั้งยายทั้งยา ยากับยายยากับยาย รักทั้งยายเจ้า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  ตืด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  ตืดตืดตืด ตืดตืด ไม่โดน เข้าไปโยนระเบิด ตรงใกล้ๆปุ้ยไม่ ยิงใกล้ๆมันถึงจะโดน ยิงใกล้ๆ โดน ปิ้ว ยิงใกล้ๆมันถึงจะโดนทุกคน นี่โอ้โห ไอ้นี่แข็งคือ เป็นศพเลย ไอ้นี่อีกแล้ว ไอ้นี่อีกแล้ว เอาอีกแล้ว แล้วเราไม่คิดจะโจมตีเลยเหรอ อ๋อนี่ไง เราจะไปยึด ค่ายนั้น ก็ตามภารกิจมันไป ถ้าตามภารกิจมันก็อาจจะเล่นไม่นานก็ได้ อยู่ที่ว่าเราจะยึดได้หรือเปล่ากองทหารของเรา นั่นไง ค่ายอเมริกาใต้ตรงนั้นไง ฝ่ายใต้ตรงนั้นไง เอ้าไม่ใช่ตรงนี้อ่ะ อ๋อข้ามตรงนี้ไปอีก ค่ายฝ่ายใต้อ่ะ โอ้โหค่ายอเมริกาโดนยึด ฐานฝ่ายใต้ หยุดนะ มันจะเลี้ยวตรงไหนเนี่ย ไอ้นี่USA What เรา survival ได้ที่ไหนเรา เมื่อกี้เราไปยึดตรงนั้นใช่ เหลืออีก 5 ค่ายมันก็จะแตกละ โอเค เฮ้ย เฮ้ย เราเดินตามรางรถไฟมาทำไม ฉันชอบรางรถไฟ อ๋อ แน่ ทำเอ่ยทำไปตั้งแต่เช้ายันค่ำ ทำไมถึงทำเป็นอะไรเนาะเรา โอเค อู้ได้ไงทหารฝ่ายเรา ไปบุก อีกฝ่ายหนึ่งกันเถอะ เอาปืนนี้ดีกว่า ลืมรีโหลดอีก Union Attack อะไรสักอย่างหนึ่ง Union Attack เฮ้ย ใครยิง ใครยิง โอ้ย อุ้ย คนไทย ตายไปสองคนเลย เออ เอาปืนนี้ดีกว่า ปืนอื่นมันต้องรีโหลดกระสุนแบบนี้ ยิงเหรอ ยิงเหรอ ยิง อ้าว เราโดนยึดฐาน คืนอีกแล้ว ถ้าเรายึดฐานตรงนี้ได้มันก็เป็น10แล้วนะ แล้วมันก็จะเหลืออยู่4ค่าย ไปเจอมันยึดค่ายไปค่ายหนึ่งแล้วอะ โดนยึดคืนจากมัน หาร รีโหลดกระสุน
For Vicksburg.
โนเน็กสเตทโอเวอร์ ปะ นู่นไงค่ายที่เราจะไปยึด ตรงนี้มันเคยเป็นของเราก่อนไป Union Factory in Record เอาอย่างหนึ่ง ไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่า ไปพนาม เออ อยู่ยึดซะ
Revolver and saber.
ธงกระดาษ
Now this is
โอ้ยดูธงกระดาษดิ เราจะ Factory ไปโจมตีมัน ไปโจมตี มันอย่าให้ความลับนี้ มาโดยเผยไว้ ว่าเรานั้นก็คือ อย่าเอาความลับไปบอกเพื่อนนี่ แล้วล่อมันมาตรงนี้แล้วล่อมัน ล่อมันมา เอาตรงนี้ยังไม่โดนยึดเลย อ่ะ เกมจบ Victory เราตายไป 85 ครั้งมั้ง นะ เนี่ย แล้วก็มีพลไอ้นี่ 17 คน ก็มีทหารม้า 1 คน ที่เรา ที่มันตายไป ฝั่งเรา แล้วเราก็คิวไปเท่านี้ ทหารฝ่ายใต้ 297 คน แล้วก็พลปืนใหญ่ 66 คน แล้วก็ทหารม้าอีก 4 คน โอเค ก็แค่นี้แหละสำหรับเกม Battle of Wisburg.